สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับ มี Yamaha นะครับคันนี้เป็น dt หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับผมเอกสารนะครับเล่มส้มนะครับผมเล่มนี่ตรงกับเลขโครงนะครับเอ่อที่โอนไม่ได้ก็คือว่าเลขเครื่องไม่ตรงเล่มนะครับสำเนาบัตรมีนะครับแต่หมดอายุนะครับรถก็ขับใช้งานได้เลยนะครับระบบไฟหน้าติดไฟท้ายติดนะครับผมคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับคันนี้พิเศษเลยเดี๋ยวมาดู detail กันนะครับ คันนี้ได้อะไหล่เดิมแท้ๆเยอะเลยนะครับผม เอ่อล้อหน้าหลังอลูมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นของดีดีนะครับ ยางหลังหน้าหน้าหลังก็พอใช้ได้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ แห้งๆนะครับ auto lube สองทีใช้งานได้นะครับ ลูกค้าก็ไปไล่เอานะครับ นี่ครับสายสาย auto lube ไม่มีนะครับ ลูกค้าก็ไปใส่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สองทีแยกนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับ วันนี้มากันกลางวันนะครับ แดดร้อนๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์ก็ใช้งานได้อีกนานนะครับ นี่ครับ แห้งๆนะครับ สภาพอันนี้ก็เป็นสวิตช์ off run นะครับผม ก็เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ นี่นี่ตำแหน่งก๊อกปิดอยู่นะครับ ผมนี่นะปิดนะเวลาจอดเราต้องปิดกันน้ำมันท่วมนะครับ แล้วจะใช้งานนะครับ บิดลงนะครับ อันนี้ลูกศรชี้ลงนี่คือเปิดก๊อกน้ำมันแล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ระบบไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับผม มีกระจกเสริมมาให้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวการขับนะครับ บนถนนให้ดูนะครับผม แดดร้อนๆเลยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ รถก็ขับขี่ปกติเลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ